สวัสดีค่ะ พบกับเจนอีกครั้งที่ช่อง Checkpoint Travel คลิปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คลิปก่อนหน้าเจนก็พาทุกคนไปนอนฟาร์มสเตย์ที่เข้าถึงธรรมชาติสุดๆ และยังพาไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบึงฉวาก และคลิปนี้จุด checkpoint ของเราก็คือ 3 วัดสวยของสุพรรณบุรี และจุด checkpoint แรกของเราในคลิปนี้ก็คืออุทยานพุทธมณฑล ที่นี่เป็นเหมืองเก่าที่หลงเหลืออยู่ของการสัมปทานระเบิดภูเขา และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผาหินองค์ใหญ่ ที่มีความสูงกว่า 100 เมตร ที่มีชื่อว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปสลักบนผนังหินแห่งที่ 3 ของโลก ปางโปรดพุทธมารดา เดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆ เจนก็จะเห็นกล่องเซียมซียักษ์ค่ะ ลองมาเสี่ยงดวงกันได้นะคะ ขอบอกว่าแม่นมากๆเลย ต้องบอกว่าที่นี่เขาจัดการพื้นที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ ตรงกลางเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินองค์ใหญ่ ยิ่งเราใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งเห็นถึงความอลังการ และทางเดินด้านข้างของพระพุทธรูปก็จะมีแผ่น น่าจะเป็นแผ่นหินที่เขาแกะสลักเป็นพุทธประวัติเอาไว้สวยมากเลย เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอด้านหลังของพระพุทธรูปที่เป็นอุโมงค์ ด้านในมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะ มีทั้งพระแม่ธรณีมวยผม พระพุทธบาท และพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งถ้าใครเข้ามาที่นี่ก็แวะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ค่ะ และไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณ7องค์ ถ้าใครเป็นนักเสี่ยงโชคก็ลองมาอธิษฐานเขย่าเซียมซีเพื่อขอพรขอโชคลาภก่อนวันหวยออกกับท่านท้าวเวสสุวรรณกันได้นะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไฮไลท์ในอนาคตของที่นี่อีกจุดหนึ่งก็คือสะพานแก้วหรือสกายวอล์กที่เขากำลังจะทำค่ะ ที่จะทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวมุมสูงของหุบเขาแห่งนี้ค่ะ และถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนมารีวิวกันอีกทีนึงนะคะ และจุด checkpoint ที่2ของเราก็คือพุทธเทวสถานสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ขับรถมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นรูปหล่อของท่านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ เพราะว่าเด่นมากๆ ใครที่เป็นสายมูเตลูต้องอย่าพลาดลองแวะมาที่นี่กันได้นะคะ เพราะว่าเขารวมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่มาอยู่ในที่เดียวกันเลยค่ะ สามารถเลือกกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ตามเจนไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง พอเข้ามาแล้วจุดแรกที่เจนขอแวะก่อนเลยก็คือจะเป็นรูปหล่อขององค์หลวงพ่อโตจะอยู่ทางขวามือค่ะ ด้านในก็จะมีรูปหล่อของพระเกจิชื่อดังมากมาย สามารถเข้ามากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ค่ะ จุดที่2ก็คือพญายักษ์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณจะสามารถประทานความร่ำรวยความมั่งคั่ง และยังสามารถปกป้องจากภูตผีปีศาจได้อีกด้วย องค์ท้าวเวสสุวรรณของที่นี่จะเป็นปรางประทานพร และที่ฝ่ามือของท่านจะมีคำว่ารวย ใครที่เป็นสายมูก็ลองมากราบไหว้ท่านนะคะ ขอบอกว่าดูขลังและศักดิ์สิทธิ์มากๆ และจุดที่ 3 ก็คือพญาอนันตนาคราช ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านเป็นพญานาคาที่ยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจเหนือนาคทั้งปวง จึงมักใช้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจบารมี เพื่อประทานแก้วแหวนเงินทองความร่ำรวยมั่งคั่งให้ค่ะ และจุดที่ 4 ก็คือองค์พระราหู ลองแวะมากราบไหว้เพื่อขอให้ช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตได้ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าพระราหูเป็นผู้ดูแลคุ้มครองดวงชะตาของมนุษย์ จึงสร้างเมืองพระราหูล้อมรอบโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าพระราหูที่ล้อมรอบโลกกำลังดูแลคุ้มครองดวงชะตาของชาวโลกให้มีความสุขความร่มเย็น จุดที่ 5 องค์พระพิฆเนศปางครอบครัวมีสุข สามารถขอพรเกี่ยวกับความสำเร็จกันได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าในเทวสถานแห่งนี้ได้รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ที่มีประติมากรรมการสร้างที่สวยงามมาก ทั้งเทวรูป รูปปั้น เทพเซียน องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ และองค์เจ้าแม่กวนอิม ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ และเจนก็นำภาพมุมสูงของพุทธเทวสถานสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาฝากกันค่ะ เห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะ และก่อนกลับบ้านอย่าลืมแวะมาไหว้องค์เจ้าแม่และลูกกุมารจุก เหมาะกับนักเสี่ยงโชคมากๆ เผื่อใครจะได้เลขเด็ดไปรับทรัพย์ก้อนโตกันค่ะ และเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปต่อที่จุด checkpoint ที่ 3 กันเลยค่ะ วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่ก็เหมาะกับสายมูเตลูอีกแล้ว เหมาะกับการขอความร่ำรวยโชคลาภ ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง แห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากเราจะได้พลังแห่งโชคลาภกลับไปกันแล้ว เรายังได้พลังแห่งเมตตามหานิยม หรือณหน้าทองไปกันด้วยค่ะ ขั้นตอนในการขอพรของที่นี่ก็คือจุดธูป9ดอกบูชาขอพร ให้เราพูดขอพรกับท่านตรงๆ หากเมื่อสำลิดผลให้แก้บนด้วยข้าวสารสุกถุงละ5กิโล โดยนิยมแก้เป็นเลขคู่ค่ะ วิธีการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า ให้เรานำกระเป๋าสตางค์ที่ใช้ใส่เงินของตัวเอง ไปวนขวารอบกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณจำนวน5รอบ พร้อมอธิษฐานขอพรแค่1พรเท่านั้นนะคะ และด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีเรือนไทยหรือธรรมาสน์ที่สร้างโดยช่างชาวจีน ซึ่งเป็นศิลปะไทยผสมจีน นอกจากเราจะได้มาขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ที่นี่ยังพูดถึงเป็นวงกว้างในเรื่องของการเจิมฝ่ามือเปิดทรัพย์ เปิดดวงเศรษฐีกับพระครูบาวชิริว ถ้าใครอยากเข้ามาเจิม ก็ลองเช็คคิวกับทางเพจกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ3วัดสวยวัดดังสำหรับสายมูที่จังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยนะคะ เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรียังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีวัดสวยงามอีกมากมาย ที่ให้ผู้มีจิตศรัทธาและนักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้กัน ก่อนปิดคลิปไปกดไลค์และกดติดตามให้เจนกันด้วยนะคะ ที่ช่อง Checkpoint Travel บ๊ายบาย
Don't wanna hold back.